จุดสิบมาผมขายจุดสิบนะพี่
มีเอ็กซ์สิบ สีดำขับเข้าไปอ่ะ
ไม่เห็นสปาร์ต้าปะ เห็นดิโคตรใหญ่เลย ยาวจัด
ไอ้ยี่นี่ไงทวิตที่มันด่ากูตอนเช้าอ่ะ
เฮ้ยเออไอแวนใช่ใช่ใช่
มันไม่เปลี่ยนทวิตเหรอ
ลืมเปลี่ยนบ้าไอแวนมันลืมเปลี่ยน
สรุปเก้าหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ลืมเปลี่ยนทวิตเหี้ย
มึงเจอแลนด์เหรอ
ไอ้เหี้ย กูจะหลุดว่ะ
เลยรูปเดิม
ใช่ใช่กูจำได้ จัดอะ
ที่มันทวิตด่ามึงตอนนั้นปะ
อันนี้สองแผลปะอันนี้สองแผลปะ อันนี้สองแผลปะ
จังๆปะอันนี้ถ่ายรูปลงทวิตปะ เซลฟี่ปะไอ้คอน
<laughs> ไอ้เหี้ย
เต็มตีน
เข้าทางเหรอ
มาดิมาดิกูอยู่แลนชมแล้วนะ
กูเราไปกูเราไป
อีอ่ะอะไรวะล่ะ
อยู่แลนด์ไหนนะแลนด์ไหนนะ
แลนชมแลน
ไอ
แลน
ชม
คนนี้เหรอที่มึงบอกโดนโดนด่าตอนเช้าอ่ะ
ชมก็มามาเซลฟี่แลนชมอ่ะ
ตัวมึนเนี่ยที่มันเนี่ยมันมันด่าผมเนี่ยแหละทวิตนี้เลยรูปนี้ด้วย
เขา อันนี้คือด่าหลังจากที่เราคุยกับเขาไปหรือก่อน
อันนี้คืออันนี้ผมโพสโพสโพสทวิตไอ้เราไอ้ท่าเรือแล้วทีนี้มันบอกว่าเนี่ยแหละเอาทวิตนี่แหละ
โคตรมอบอะโคตรมอบอะช็อตเนี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
ช็อตโป๊แตกอ่ะ
มึงก็ไปทำให้เขาแค้นไอ้เหี้ย
คนนี้เข้าออกแก๊งปะ มันคนละคนมันคนละคนพี่มิ้น คนออกแก๊งคือคนที่ขึ้นมาแซะบนอันเดอร์เวิร์
มันมาถามผมแล้วมีอะไรครับพี่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่มึนมึนจริง มึนจริงมึนตามที่ทวิตเลย
กู
เมื่อวานเนี่ยครับว่าตัวหมื่นเพราะผมกลับมา
ใช่หรอตั้งตั้งชื่อเมื่อวานเองหรอ
ใช่เพิ่งช่างชื่อเมื่อวานครับถามเพื่อนผมได้เลย
อ๋อแต่รูปเดิมเลยนะ
รูปเดิมคืออะไร
รูปเดิมนะรูปนี้เลยที่ที่ที่มึงด่ากูวันนั้นอะที่กูโพสต์ทวิตอยู่ท่าเรือล่างอะ
รูปนี้ผมตั้งผมตั้งมานานแล้วนะถามแฟนผมได้
ขนาดไหนก็รูปนี้แหละที่มึงด่ากูวันนั้นอะ
คืออะไรนะครับ
ก็ที่มึงโพสต์ทวิตด่ากูนั้นไงที่มึงแท็กกูอะใช่ปะล่ะ
คือวันไหนวันไหนด่าวันไหน
ตัวมึนด้วยนี่คืออะไรทำมึนงี้หรอ
ผมยังไม่เคยด่าใครในทวิตเลยนะ
ไม่เคยด่าอะไรก็ตัวมึนนี่แหละรูปนี้เลย
รูปไหนครับรูปนี้ผมตั้งมานานแล้วนะตั้งแต่ผมขายของขายถามแฟนผมไหมอะ
เออก็ใช่ก็รูปนี้แหละรูปนี้แหละรูปนี้แหละตัวมึนอะ มันตั้งชื่อซ้ำได้หรอมันตั้งชื่อซ้ำไม่ได้นะตลกปะเนี่ย
ว่าไงนะครับว่าไงนะ
ฮะ มันตั้งชื่อซ้ำได้หรอไหนลองตั้งดิไหนเพื่อนลองตั้งดิตัวมึนอ่ะลองตั้งชื่อตัวมึนดิได้ปะ ได้ปะ ไหนเราดิลองทำดิ
คือไงนะหมายถึงไงอะ
ตั้งชื่อซ้ำไม่ได้ตัวมึนน่ะฮัลโหล มึนปะเนี่ย
ทำไมตั้งชื่อจำไม่ได้อะ
ขอ
เอาลองตั้งชื่อตัวมึนดิแล้วโพสต์ทวิตดิ
กูขอกูกูขอลองตั้งดิ
แบบตรงๆกันนะ
มันมันตั้งไม่ได้มันต้องมีคนเปลี่ยน
ใช่ครับ อ่ะแล้วอันนี้ยังไงอ่ะ
เออว่ะ
ไม่แต่รูปก็
แม่งเปลี่ยนไม่ได้ว่ะ
ห้าสี่
รูปรูปเดิมนะ
แล้วรูปเดิมใช่
รูปเดิมเลยรูปวันนั้นอะ
ผมผมขอไอ้นี่ได้ไหมไอ้ได้ได้ได้แบบว่าไอ้นี่ไหมไหม
ตัวมึน
อ๋อจะดูรูปใช่ไหมรูปเดิมใช่ไหม
<laughs> กูจะหลุดเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันมันหลุดด้วย
อันนี้มันมันนานยังครับมันนานยัง
รอแป๊บนึง นะนานแล้วครับหลายวันแล้วครับ
ได้บ้าง
ใช่ครับผม
เขาบอกเขาใช้รูปนี้มานานด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่เขาบอกเขาใช้มานานแล้ว ชื่อเพิ่งเปลี่ยน
<laughs> กู
ชื่อมึนเหรอเราชื่อมึนปะ
ใช่ครับตัวมึนครับตัวมึน
เออชื่อมึนปะเนี่ยใช่ปะ อ๋อตัวมึน
ไม่เราชื่อมึนไหมขอดูบัตรหน่อย
ไม่ได้ชื่อมึนครับแต่เป็นตัวมึนครับ
ไหนขอดูบัตรหน่อย
<laughs> กูจะหลุดเหรอไอ้เหี้ยตัวมึนตัวมึนหลุดอะตัวมึนอะ
เขาด่าเขาด่าว่าอะไรอะวันนั้นอะ
ถ่ายไปเลยพี่
ผมใส่ผมยับเลยวันนั้นน่ะ แต่ก็จำไม่ได้หรอกแต่ด่าผมยับอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ
ด่าด่าประมาณว่าอะไรอะ
ผมคนจะวิจารณ์ว่าบอกว่าแล้วทีนี้มันก็ในชื่อนี้เลยตัวมึน บางก็บอกว่ามึงอะตัวมึนเลยตัวแบบตัวเอ๋อเลยอะไรเงี้ย แค่คนทวิตอะแค่แค่แค่ท่าเรือล่างอะจบปูนอะ
เขาแท็กไหม
แท็กพี่แท็กแท็กแท็กแต่ว่าแท็กก็น่าจะหายไปแล้วพี่
แท็กพี่วันนั้นผมอยู่วันนั้นผมอยู่
อ่ะใช่ไหมดิฉันก็เห็นใช่ไหม
ไม่เขาก็ต้องรู้ตัวดิเขาก็ต้องรู้ตัวดิถ้าเขาโพสต์อะ
ใช่ใช่
ประมาณเออแป๊บนึงนะ หกวันได้ละ
วันวันที่วันที่กูโดนโดนนะเนี่ยไอ้แวน
ไอ้ไอ้บาลองโพสต์ทวิตดิ
บอตี้ฮันเตอร์อะ
อันนี้หลังหรือก่อนที่เราจะคุยกับเขาเรื่อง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 นั้นอะ
กูจะดูดิ
น่าจะก่อนพี่ก่อนก่อนก่อนปะ
ไอ้แต่กูกูนี่ไว้อยู่ไอ้เล็กว่ากูเพิ่งกลับมาไม่ได้
หกวันนะพี่
<laughs>
อันนั้นปะเพื่อนอันนั้นปะไอแวน
เอ้ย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 ไหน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 มึงลองโพสทวิตดิไหนมึงลองโพสทวิตดิ
อันนี้ปะครับผมเนี่ยอันเนี้ย
กูขอดูมึงอย่าเพิ่งเป็นรูปนะอย่าเพิ่งเป็นรูปอย่าเพิ่งเป็นรูปอย่าเพิ่งเป็นรูป ไหนโพสทวิตดิ ไอ้รูปเดียวกันนะจะดูปะให้เพื่อนผมส่งให้ดูปะพี่หลงส่งไอไอ
เดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะครับ
ไอคอนมึงส่งให้พี่หลงดิ
เอาเอาคอนขอดูหน่อยเด้อ
ไอไอไอมาส่งให้มัดด้วยแล้วแล้วก็ส่งให้เขาด้วยเนี่ยคนเนี้ย
เอาคอนขอดูหน่อยเพื่อน
ส่งให้หัวเนี่ย รูปเดียวกันปะอยากรู้อะมุมมุมเดิมไหมชื่อเดิมปะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ให้คอนเบอร์เบอร์แล้วผมเบอร์อะไร
แต่กูเอารูปมาเทียบแม่งเลย
เดี๋ยวให้
ไม่เห็นวันว่ะเห็นแต่เวลา
ไม่ต้องดูวันพี่ดูรูปกับชื่อก็ได้พี่
ไอ้เหี้ยรูปเดียวกันเลย ไม่แล้วมันคือรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันรูปเดียวกันเลยนะ
รูปนี่ไงรูปชายหาด
รูป
ก็มันรูปเดียวกัน
ไง
เดียวกัน
เลยมันรูปเดียวกันเลย
ถ่ายแบบทะเลอ่ะ
ชื่อมันปลอมไม่ได้อยู่แล้วอะมันมันซ้ำกันไม่ได้อะหมายถึงปลอมมาปลอมได้แต่มันซ้ำกันไม่ได้ครับ
เออมันจะปลอมยังไงอะ
ตัวมึนจัด
ขนาดผมจะใช้ชื่อเดียวกับเพื่อนผมผมยังไม่ได้ผมต้องใส่จุดอะ
ไอ้โง่ตัวโง่เลย <laughs> ผมจำได้วันนั้นผมก็อยู่เว้ย
เอ้เราได้โพสต์ไหมครับ
ว่าไงนะครับ
อันนี้เราได้โพสต์ไหมอันเนี้ยที่เรา
คือผมเพิ่งกลับมาแล้วก็ไอในนี่ผมยังไม่ได้ไม่ได้พิมพ์หาใครเลยอะ
แต่มันเป็นมันเป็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 นของเราเลยอะ
เบอร์เบอร์อะไรครับเดี๋ยวผมส่งให้ดู
เบอร์ตองห้า มันอันนั้นมันลบได้ครับ ไอประวัติใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ผมยังไม่กดลบให้ไง
มันหายไปแล้วพี่นานขนาดนั้นอะพี่
มันมันลบได้ครับ
มันหลายวันแล้ว
มันหลายวันถ้ามันหลายวันแล้วมันอาจจะ
แต่อันเนี้ยคือมัน คือถ้าจะบอกว่ามันบังเอิญตรงที่ว่ารูปมันเป๊ะด้วย รูปมันไม่น่าก๊อป
คนเหี้ยอะไรถ่ายชายหาดแล้วจะเป๊ะเดียวกันกับรูปที่มันลงนานแล้ว
ได้ฮะ มันมันต้องถ่ายเองนะ
บ้าเปล่าไม่ได้เหี้ยมันแถไม่ออกแล้วเว้ยมันต้องรับเว้ย
ต้องถ่ายในโทรศัพท์เองอวตาร แล้วบวกกับชื่ออีก
ชื่อมันมันซ้ำกันไม่ได้อยู่แล้วอะเอาจริง
ไม่แล้วชายหาดมันจะถ่ายเหมือนเดิมได้สองรอบเลยเหรอ
แค่ชื่อมันชัดเรามันเปลี่ยนไม่ได้
เออใช่
ๆไอชื่อเปลี่ยนมาไหนนะ
ไม่มึงไป
เมื่อ
ใช่
ทำอะไร
วานเหรอ
ชื่อชื่อเพิ่งเปลี่ยนอะไรเมื่อวาน
แวน
ผมผมแค่ผมแค่ถ่ายเพราะเนี่ยผมแค่แบบเนี่ยถ่ายรูปแบบเนี้ย
อันนี้มึงไปทำอะไรมาถึงโดนด่า
อ๋อก็คือพี่หลงผมผมจำได้พี่วันนั้นอ่ะก็คือผมกับไอแวนเข้ามาจกปูนเล่น
อ๋อเซลฟี่เหรอ
เนี่ยแค่เนี้ยแค่ตอนแค่ตอนไม่ใช่ไม่ตอนบ่ายเพื่อนตอนเช้าตอนเช้าเพื่อนเออ
ตอนบ่ายไปพี่ อ๋อ
ตอน หกวันที่แล้วอ่ะผมผมไปถ่ายที่ท่าเรือล่างใช่ปะล่ะเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันมีทวิตชื่อตัวมันด่าผม อย่างนั้นเลยแบบในรูปเลย
เช้าเจ็ดแปดโมงเลยอ๋อใช่เหรอวะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนบ่ายก็มีคนด่าใช่ไหมวันวันที่ผมไปจกท่าเรือล่างแล้วแบบมีมีซัดกับเอ็นทีอาร์ที่โดนใบกันเยอะๆวันนั้นอะ
คือต้องดูจากข้อความข้างล่างปะ คือเขาแท็กมาหามึงก่อนว่าตัวตัวมึนจัดใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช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 ่
แล้วมึงก็แท็กหาเขาแล้วก็หัวเราะ
ใช่ใช่พี่แล้วผมก็บอกว่าทวิตจริงมาดิ
แล้วก็เอาทวิตจริงมาดิ แล้วก็เขาก็โพสต์มาว่าร้อนดิไอ้โง่ตัวโง่เลย
ใช่ ผมไม่ได้ทำอะไรนะวันนั้นผมแค่ถ่ายรูป
เรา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 เป็นคนโพสต์หรือเปล่าครับอันเนี้ย
อ๋อเช้าคิวกับแวนถามว่าแวนอยู่ไหน
ไม่ได้โพสครับไม่ได้
คิวกับเปก็อยู่
ผมให้อีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับผมไม่อยู่เพิ่งกลับมา
แล้วใครเอาโทรศัพท์ต่อไปอ่ะมัน มันเป็นมันเป็นทวิตเราเลย account เราเลยอ่ะ รูปก็เป๊ะมากเลยอ่ะ
ผมไม่รู้อะครับ
ผมจำได้วันนั้นไอแวนอ่ะมันถ่ายทวิตมันจกท่าเรือล่าง แล้วก็นั่นแหละ
นี่ที่เราคุยกันไว้ห้าสิบเอ็ม
มันก็โดนแท็กด่า
เนี่ยคือถ้ามันมันมันคุยกันไม่เคลียร์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมบอกก่อนเลยนะ มันมันมันเชื่อยากครับมัน
ใช่มัน มันคาหนังคาเขาเลยเว้ยช็อตเนี้ย
หลักฐานมันแบบ เป๊ะเลยอ่ะ
ผมไม่อยู่เฉยเพิ่งกลับมา ไม่ตอนนั้นมันอาจจะอยู่ไงแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่งมันเพิ่งมันเพิ่งมาอยู่ไง
ไม่ต้องคุยแล้วพี่มันมันชัดขนาดนั้นผมว่า
มันเพิ่งกลับมาก็จริงเว้ยแต่คือมันเรื่องมันนานแล้วไงตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
คนได้คุยเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ เรื่อง มูลค่าความเสียหายนี่อยู่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยผ่านผมได้เลยครับ
เอาสักร้อยเอ็มครับ
ร้อยเอ็มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เจ็ดสิบห้าได้ไหมพี่
คือตอนแรกมันห้าสิบอะมันมันมันก็ผมว่ามันก็เยอะแล้วอะ
เจ็ดสิบห้าได้ไหม ก็คนละครึ่งกัน
มันมันไม่มีคนละครึ่งหรอกครับ
งั้นก็ร้อยก็ได้ครับพี่
มีสิทธิ์ต่อรองด้วยเหรอวะฮะตัวมัน
มัน
งั้นร้อยก็ได้ครับ
ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยอะคือมันมันเรื่องมาหาพวกผมเองอะอันเนี้ยต้องบอกเลยว่า
ได้ครับได้ได้ได้
ร้อยเอ็มนะ
ได้ครับเราคุยกันไว้วันที่เก้าใช่ไหมครับ
เรื่องวันยังไม่ยังไม่ชัวร์ครับเพราะว่าเห็น เราไป meeting ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้ววันที่เก้าวันที่สิบผมน่าจะติดครับแล้วก็พักยาวเลยอะทั้งอาทิตย์อะ
น่าจะเพิ่งกลับมาจริง
น่าจะกลับมาอีกทีหลังสิบแปดครับ
ลืมว่าปลอมทวิตไว้กลับมาโพสต์เลยลืมเปลี่ยน
เป็นหลังสิบแปดได้ไหมครับ
สองสิบแปดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยแบบมันจำได้พอดีไงประเด็น
งั้นเราเรารอวันที่เราว่างทั้งคู่ไหมครับถ้างั้น
ได้ครับได้ได้
ใช่ใช่เขาไม่ขัดเหมือนเขารับอะตอนเนี้ยเหมือนเขาแบบว่าเออยอมรับ
ได้ได้ผมว่าอย่างนั้นโอเคเลยนะ ก็แบบเล่นกันแบบเต็มที่ไปเลยทั้งคู่
เอาจริงมันน่าจะแถไม่ได้เว้ยเอาจริงนะมันมันชัดเลยอะ
เอาเป็น เอาเป็นสิบเก้าไหมครับเรื่องสิบเก้าไหม
เออได้ครับแต่ผมขอดูวันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมติดต่อไปอีกที
ได้ครับแต่ขอขอภายในเดือนนี้นะครับ
ได้ครับได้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 
ขอก่อนขอก่อนขอก่อนเอ่อ ประมูลวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดวะยี่สิบหกปะ ไอแวน
มูลยี่สิบเจ็ดพี่
ประมูลประมูลยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เจ็ดพี่
เอาเอาไม่เกินยี่สิบห้าครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ขอแบบเคลียร์แบบไม่เกินยี่สิบห้า
ได้จะได้ประมูลกันด้วย
โอเคครับ
ครับยังไงเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีแล้วกันครับเบอร์อะไรครับ
ครับผมตองห้าครับตองห้าเบอร์ที่ส่งข้อความมาหาผม
สองห้าห้าสามตัวถูกไหมโอเคได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมติดต่อไปครับ
ครับ
เจอกันเว้ยตัวมึน
เจอกันครับ
ใช่ครับ
ไอ้แวนบอกว่าเจอกันครับ
แถ แถจัดเลยเฮีย ชัก
ดิ้นยัง
เฮีย
ขนาดนั้นแหละไอ้เฮีย
ไงมันดิ้นไม่หลุดไว้พี่มันดิ้นไม่หลุดอ่ะ
เออมันดิ้นไม่หลุดจริงเว้ย
ไอ้วันเปลี่ยนชื่อทวิตโคตรฮาไอ้สัตว์
เนี่ยมันเป๊ะขนาดนั้นอ่ะ
เฮียกูว่ามันเพิ่งกลับมาจริงเว้ยแวนเพราะว่ามันลืมมันลืมมันลืมว่ามันปลอมไว้เว้ย
ตอนมันโพสต์มันก็มีสะดุ้งบ้างอ่ะเพราะว่าตอนมันโพสต์มันก็มี
มัน
ชิบ
สะดุ้งบ้างอ่ะ
รอยเฮียอะไรอ่ะ
ชิบหายละ ช็อตแบบใจผวาพี่
ไม่แล้วมันลบรูปเปล่า
ชิบหายแล้วลืม
แล้วไม่แล้วบวก
วะไอคอน
เปลี่ยนเลยอะ
กับมึงจำได้อีก
ไอ้เฮียอะไรอ่ะคือชัดเลยพี่ที่มันบอกว่ามันเปลี่ยนเมื่อวานอ่ะมันแบบผมว่ามันมันไป meeting มาแล้วมันลืมเปลี่ยนกลับมาโพสต์ทวิตไอ้เฮีย
ใช่ มันลืมว่ามันปลอมทวิตเคยด่ามึงอะ
รอยเฮียอะไรอ่ะกูจำความความจำแม่นไงไอ้สัตว์
แล้วมันแล้วมันเป็น
แต่มันตัวมึนแต่มันก็ตัวมึนจริง
ไม่ต้องบอกให้สภาสภารับเรื่องก่อนไหม
ต้องต้องต้องบอกนะพี่ต้องแจ้งเขาก่อน
บ้านเราอยู่ไหม ตายหนึ่ง
กล่องกระสุนปล้นได้ป่าวะ
มึงรอเลย มึงรอเลยมันมาแน่มึงรอเลย
กระสุนปล้นได้ป่ะกระสุนเอ้ยกระโหลกกระสุนปล้นได้ป่ะ
ปล้น
เหลืองขึ้น
ปล้นได้ดิปล้น
ได้ปล้นได้
ขึ้นด้วยนะพี่
ได้ปล้นได้หมดเลย
ปล้นหมดตัวเลย
ปล้นได้หมดเลย
กูเคไม้นะมึงจกเลยมึงจกเลยกูเคไม้มึงจกเลยสามคนน่ะมึงจกเลย จีมันจีดำอยู่แล้ว มึงจกเลยโล่
<laughs> ตัวมึน ตัวมึน
มานะมานะทางขวานะขวารถกูนะขวาทางเนี้ยกูหันหน้ารถอะ
โหลมันรวมหมดดิตกครับ
รอเพื่อนนะ คือถ้ามันเข้ามาอยู่ในจุดงานดำอ่ะมึงยิงได้เลยนะ
ผมกำลังไปเติมเนี่ย
ใช่ปะมา
ตามหมอไปเลยเดี๋ยวหมอไปส่งที่ไหนอ่ะ มึงตามรถหมอไปคันหนึ่งดิ ที่แปดก็ได้ที่แปดขาวอ่ะ
เดี๋ยวผมตามไปก็ได้พี่
เออเราตามก็ได้
ตามไปเฉยนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรนะพี่แค่อยากรู้เฉยว่าถ้า
ได้พี่ได้
ถ้าสลบแล้วเขาจะไปส่งไหน
ผมคิดว่าน่าจะสอนอ
อ่ะมันต้องสอนอพี่ แต่ถ้ากล่องกล่องเหลืองอะไปโรงพยาบาล
กล้องเหลืองมันไม่ใช่งานดำเหรอ
เหมือนเขาเขาพาปล่อยโรงพยาบาลครับเพราะตำรวจไม่ยุ่งกล่องเหลืองแต่ถ้าปูนกับแคปอะสอนอ
อ๋อ
ไอ้ตำตำรวจเขาปล่อย สอนอพี่ สอนอ
เชี่ยแต่กูขำไว้อะ ขำไอ้เหี้ยตัวมึนอะ ตัวมึน <laughs> เย้ยกูจะหลุด
ที่ไปสภาก่อนไปอัปเดตกัน ก็จะมีตีเก้าหนึ่งร้อยเอ็ม
ยอมรับไอ้เหี้ยแม่งมอบกูบอกให้ แม่งมอบไอ้สัส
จริงๆมันต้องยอมรับนะเว้ย
มอบเลยเหี้ย
เชื่อมต้องยอมรับเลยเว้ยแม่งแบบคาหนังคาเข่าเลยใช่ไหม
รู้อยู่แล้วไง
ติดตัวอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วมันเป๊ะทุกอย่างไอ้เหี้ยกูแค่ถามอยากรู้ว่ามันจะพูดว่ายังไงแค่นั้นเอง
ตัวมึนของจริง
แต่พอพี่คุย พอพี่คุยเรื่องมูลค่าตีมันมันก็แบบไม่ได้ขัดแล้วพี่มันก็แบบว่ารับสภาพอะ
เหี้ยอะไรอะรอเหี้ยเลยอะ
แม่งรับสภาพเลยไอ้เหี้ย
ถ้าอย่างนี้มันไม่ผิดกฎแก๊งมันเหรอวะ
ก็น่าจะผิดอีกแล้วพี่ก็น่าจะเอาออกอีก
เห็นมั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 นเคร่งก่อนอันนี้ผิดกฎแก๊งมันเอาออกนี่แล้วอันนี้คือไม่ผิดเหรอ เดี๋ยวกูจี้แม่งดีกว่ามั้ง
ไม่ไม่ไม่พี่หรือนั่นแม่งเป็นหัวแก๊ง leader หรือเปล่า ก็มึงอะ
เออพี่เมื่อกี้มันบอกเลยนะว่าคุยคุยผ่านมันได้เลยอ่ะมูลค่า
ซีโตอ่ะซีโต
เออสี่ตัวเปล่า
เลยเพลงอะไร แค่นี้รู้เลยนะ
เขาเขามาสภาแล้วพี่เปียกครับ
รู้เลยนะอันนี้เพลงอะไรเมื่อกี้ที่เปิดอะรู้เลยนะ
พี่วิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มันโรสวัสดีครับ
สวัสดี
คิดถึงพี่จังเลย
เงี้ย
อ๋อมาแจ้งข่าวสาร
พี่ป้างปะ
ข่าวสาร
คิดถึงฉันไหมใช่ปะอันนี้
พาบ้านอยู่ไหมครับพี่
สภาบ้านไม่อยู่
มันได้เสียงเพลงป่ะไว้แบน
ต้องติดต่อ
ดังมากปิดก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวคุณจะรับมัน
มันลำโพง
ลำโพงมันบัก
ลำโพง
มันบักแวน
อ้าว
พี่
หายละ
ต้องปิดต้องปิดกระดาษ
ในกระดาษ
ฟ้าร้องทุกครั้งยังส่งเสียงดัง
ลำโพงมันบักอะพี่
มามาแจ้งสภาครับจะมีก่อนนี้คือ มีเรื่องมันมีเรื่องแรกของเก้าหนึ่งหนึ่งก่อนก็คือ เป็นคำพูด คำพูดแบบว่าเชิงแบบว่าส่งผลกระทบต่อต่อแก๊งแก๊งแก๊งแบบภาพลักษณ์ผมอะ
ครับ
คือทางเก้าหนึ่งเขาพูดพูดพูดมาครับ
อ่าฮะพูดประมาณไหนครับ
เพื่อบอกว่าเป็นยามแบบเฝ้าเฝ้าเฝ้าแบบที่ลงอะไรเงี้ยที่ลง underworld
อ่ะอันนี้เคสนี้เคยได้รับเรื่องมาแหละ
แล้วก็คุยกันแล้วว่าจะตกลงเล่น ห้าสิบเอ็ม แต่ว่าเรื่องวันน่ะยังไม่ ยังไม่ได้คุยกันแบบลงตัวครับ
อ่าครับ
แล้วพอดีมันมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องมันเกิดเมื่อกี้เลย คือเรื่องของทวิตครับ ก็คือมีการปลอม ปลอมทวิต มีการปลอมทวิตแล้วก็ด่า
ค่ะ
ฝั่งดูไว้ครับก็มาจากเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ไปถามเจ้าตัวมาว่าคือเจ้าตัวเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนโพสต์แต่ว่าคือด้วยหลักฐานด้วยอะไรมัน มันมันมันเชื่อได้ยากครับด้วยชื่อแล้วก็ด้วยรูปด้วยมันมันมันตรงตามที่ ที่วันนั้นที่น้องโดนด่าเลย
อืม
ใช่ ก็เลยเพิ่มจาก ห้าสิบ เอ็ม เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เอ็ม เขาว่าซึ่งซึ่งซึ่งเก้าหนึ่งก็เลยโอโอเค แต่วันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ตกลงครับก็เลยจะมาแจ้งสภาเหมือนกัน
โอเคแต่ยังไงเดี๋ยวเบื้องต้นนะคะคร่าวๆต้องต้องแจ้งอย่างนี้ว่าหนึ่งในหนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยมันเกินมูลค่านี่แต่ว่าเป็นเก้าอี้อะค่ะยังไงก็ตามในวันนั้นต้องมาคุยที่สภาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะอย่างที่บอกคือถ้ามันเกิน มูลค่าที่ถูกยื่นเนี่ยต้องมีการมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเพื่อถามความสมัครใจ
แล้วเวลายื่นเนี่ยมันมันมันต้องยื่นเท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมคะฝั่งละเป็นนะสิบหรือยี่สิบล้านนะดูแบบ ฝั่งละยี่สิบล้านค่ะ หรือว่าจะจ่ายคนเดียวก็ได้ เอ๊ะไม่ใช่ฝั่งละยี่สิบสิ ฝั่ง
ฝั่งละสิบหรือเปล่า
ฝั่งละสิบใช่ฝั่งละสิบทั้งหมดยี่สิบล้านหรือว่าจะจ่ายคนเดียว ยี่สิบ
คือผมว่ามันเป็นเรื่องที่มัน ผมไม่ได้ไปทำอะไรอ่ะผมเป็นคนถูกฝ่ายกระทำอ่ะ
นี่ลอง
ให้เขายื่นดีกว่า
ก็ต้องลองก็ต้องลองลองคุยกับเขาดูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือ ถ้ามูลค่ามันมาก
แล้วเขาไม่กล้ายื่นกลัวมันจะทะลุเอาเงิน
ต้องต้องยินยอมด้วย
เอาเงินมาให้ผมยื่นให้ก็ได้แต่ผมคงไม่ออกเงินที่จะต้องไปยื่นอ่ะ อ่ะเดี๋ยว ผมน่าจะรอเขาสรุปเรื่องวันมีมียื่นข้อเสนอไปแล้วเรื่องวันแต่เขาน่าจะต้องรอคุยแก๊งฝั่งนู้นกันก่อน อ่ะเดี๋ยวตกลงวันก็ได้ก็เดี๋ยวมาคุยที่สภาก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้แบบว่า ตกลงวันกันได้ยังไงก็แจ้งมาอีกทีนะคะแต่อันนี้อ่าสภาบ้านแจ้งมาแล้วใช่ไหมคะว่าบ้าน reset ประมาณวันที่ยี่สิบห้า
ครับผม
โอเค
น่าไม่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 เกินวันที่ยี่สิบห้าครับถ้าจะเคลียร์ผมบอกไปแล้ว
โอเคค่ะ รับทราบค่ะ
ครับ
อัปเดตสภาบ้านไว้ให้
ครับผมไป ร้อย เอ็ม ร้อย เอ็ม
ตัวมึนตัวมึน
ไอ้เหี้ยชีวิต ไอ้เหี้ย
ไม่เล่นได้ทั้งสองแหละผมว่าจะเล่นแบบไม่มีบ้านก็ได้เว้ย
ปูนได้แล้วนะ
แต่ตรงท่าเรือน่าจะได้ไม่กี่กองสิโล
ได้แล้วปูนได้แล้วปูนได้แล้ว
ปูนปูนท่าเรือล่างได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ร้อนจัด
รวยจัดขอหน่อยดิพี่เหนียว ถ้ารวยขนาดนั้นอะ ไม่มีใครเอาพี่เหนียวหมดตัวได้ยกเว้นผู้หญิงหุย
ทำตัวเองแท้ๆไอ้เหี้ย
รู้ปะอันนี้ เรื่องจริงปะครับจัดคอร์สตอบหน่อย ตอบคำถามนี้หน่อยครับ
นี่มีแต่คน มองเรา มองเรา มองเราไม่ดีเหรอวะ
เออ
มองเราโบจังวะมันมัน
ไม่นานเนี่ยพี่
อาจจะอยากเล่นก็ได้มั้ง
เด็กท้องโบ ดูไว้ว่าเด็กท้องโบ
อาจจะอยากให้เราวอร์ม
ไอ้เชี่ยแต่มันหลุดตรงที่เชี่ยแหวนแม่งแบบเสือกจำได้แม่นด้วยดิประเด็นอะ
ผมเก็บ airdrop บ้านมาแล้วนะพี่
ไปหมดแล้วเหรอทำไมมัน จกไม่ได้เลยวะ
ไม่แน่ใจอ่ะพี่
ถ้าเรือล่าง
แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปนะ
ปาปะวะ
ถ้าถ้าเรือล่างมันเหลือไม่กี่กองอะพี่ตอนที่ผมจกไปอะ สองสามกองมั้งพี่ ใครทำกองอยู่อะไอคอนเหรอ
drop บ้านอยู่เพื่อนเพิ่งเก็บเสร็จ ลงรูปไปในกลุ่มแล้วนะพี่